เดินนัวมาจริงๆเออ
เออเดี๋ยว
แหม แหมโอ้ย
มองหน้าหาเรื่อง
ไอ้หนองนี่มันโคตรเหล็กเลยอะ
นี่ปวกปวกกินดินแล้วปวกไม่ชอบกินไม้ แบบ
คุณเจอหมูรีบๆฆ่าเลยนะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาในอนาคต
อ้า เดิน ปวกกลัวหนอน
โอ้ย
อ้าปวก
อีกคนเอาไม่รอดเลยฮะส่วนผมจะรอดได้ไงวะเนี่ย
ดับดับ ดับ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 ไม่หนอนตัวเลียวไว้ แกมานี่ซะ
คือไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ผงประสักพวกนี้เลย
มานี่ ซะ
แต่ปัญหาพวกไอ้พวกหนอนตรงนี้แหละมันเกิดเยอะจังเลย
นี่ผู้ชายลงมาหมดแล้วพามันลงมาหมดแล้ว
โอเคโอเค ต้องรีบฆ่าพวกนี้ก่อนแล้ว
มาดิซะอุ้ยหมอในตัวนี้
แกพวกนี้
อันนี้ไงเนี่ยอ่ะรอรอ
ไม่งั้นมันเป็นปัญหาแน่ ไม่ใช่อะไรคุณนะ ไอ้พวกนี้มัน
แต่ว่าถ้าดูดีๆหนอนมัน
เป็นประสิทธิ์แล้วมันโคตรตึงเลย
เดี๋ยวแต่ว่าหนอนมันดูดีๆความจริงมันเป็นไอ้แบบ ไอ้ไอ้นั่นไอ้หนอนที่ว่ามันจะชี้ขึ้นท้องฟ้า
ท้องฟ้าเลยอะพี่
ใช่
เราเราจะรู้ได้ไงว่ามันคือท้องฟ้าไหน
ไม่หนอนมันไม่ดึกไงแต่ว่ามันเอาตูดชี้ขึ้นท้องฟ้า หนอนพวกเนี้ย
มันตีลังกาเปล่า
ฮะ
แล้วคุณก็พาสร้างอุปสรรคเองนะแล้วคุณจะตายดิ <laughs> ไอ้ เออปัญหาคืออันนี้เลยนี่แหละ
ไม่สามารถเลยปล่อย
เฮ้ยแต่ว่าพอรู้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอเดี๋ยวผมสร้างสิ่งที่เรียกว่าปลุกประสรรคให้คนเอง คือ
แบบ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 ฉันยิ้มแย่
สลับอยู่ไหนคุณ
ฉันยิ้มแย่
มีไม้เยอะไหมอ่ะมีไม้พออยู่ไหม
ผู้ช่วยมีไม้ประมาณน้อยมากเลยอ่ะ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเลยเหรอแล้วก็ขอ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 
อ่ะ อืมเอาไปไป
ผมต้องการเยอะ
ไปผู้ช่วยจับผู้ช่วยหิวตอบตรงๆ
ๆไหนอ่ะ
อ่ะผู้ช่วยเจอหนอน
โอ้โหตาจะตาเลย โอ้โหอ้าวโหอนาถามากครับ
ช่วย ช่วย ผู้ช่วยติดใจแมงมุม จะไปจุมันจะเป็นปลวก ปลวกตัวเล็กๆน้อยๆที่เจ้าสามารถทำอะไรข้าไม่ได้ ฮ่า ไปแล้ว
โอ้โหรอเองเลย โอ้โห
มัน
ใครมันเอาดอกกุหลาบมันมาใส่นี่เนี่ย
ได้
ช่วยกรุณาเอาทิ้งด้วยนะครับเพราะว่ามันเกะกะห้องช่องช่องนี้มากเลยอะโคตรเกะกะ
เออ ช่วยยังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะวันเนี้ย มันก็มีแค่สองคนนี่แหละแต่ว่าผู้ช่วยไม่ได้เปิด
ใครเปิดใครเดี๋ยวพ่อช่วยจะเปิดใครแล้ว
เปิดหน้า
เฮ้ยใจเย็นพี่ผมผมผมล้อเล่น
เฮ้ยหมูอย่าดื้อมาเดี๋ยวตบหัวที่มึง
โอ้โห ผมคนเดียวที่ต้องจัดของใช่ไหมเนี่ย
ผู้ช่วย หิว
นี่คือในในในกล่องมึงเยอะแยะไปเอาไป
จับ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  เจ็บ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 ไปช่วยเป็นปวกนะ ก็ต้องเทไม้ดิ
แล้วจะแท้ยังไงอะ
เดี๋ยวแทะแหละ เฮ้ยไม้อันนี้โคตรเค็มเลยใครมันเอาอะไรมาป้ายไว้น่ะ
นอนมั้งพอดีไม่ใช่ผมแน่นอนี
อ
ว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
บอกตรงๆแล้วเหมือนอุจจาระเลย
ไม่ได้ป้ายหรอก
ใครมันเอาคนสมัยก่อนเขาใช้ไม้ในการเช็ดก้น
นะคุณคุณ
เขาเอามาเหลาๆแล้วทำเป็นแปรง
เฮ้ยคุณถึงมีสาระได้ไม่จริงคุณต้องมีสาระสิ เนี่ยจะเป็นคุณอุ้ย
เป็นคนโง่ไงฮะ
อะไรนะ
เหมือนโดนด่าเลยว่ะ อยากกินมัน อ้ำอร่อยมากเลยอะไม้
เฮ้ยนอนโป้ปะเนี่ยตีไม่โดน
ยำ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 อร่อยจังเลยผู้ช่วยชอบ
ปัญหาที่สุดก็คือการตีหนอนไม่โดนนี่แหละ
ยำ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 
โอ้ย
ยำยำยำ
ยังมีวิธีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ย
โอ้ยไม้ไม่ค่อยเค็มนะ ไม้มาแล้วว่าเค็มเนาะ
เดี๋ยวไปตัดไม้ที่อื่นนะ
ฉันชอบ ชอบกินไม้หวานหวานอร่อยอร่อย
พอดี ต้องการสำรวจอย่างเยอะมากเลย
ฟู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 เชชา ชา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 
ไม่เลยวะน่ะ
ชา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 
ฮะ
ชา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 ชวงก็ต้องกระดิ่ง น่ากลัว
ปลา ปลา
จับจับ จับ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 ไอ้หน่อยไอ้หน่อยจับจับ
โอ้โห โอ้โห ก็ว่าเลยเดี๋ยวมันเหล็กๆไปคิดก็สิ่งว่าแล้วทำไมไอ้พวกนี้มันตี
ฆ่าหน่อยได้ไหมพวกนั้นอ่ะฟาร์มตังอ่ะ
ไม่ได้ฟาร์มตัง
เออฟาร์มเลเวลเลย
ฟาร์มพือตีแล้วมันมันไม่ให้เลเวลไอ้พวกหมูพวกนี้
ก็เรื่องของมันอ่ะ
แถมเกิดไอ้ตัวปรสิตพวกนี้มาเยอะด้วย
ก็ แก้แค้นพวกมันอย่างดีอะล่ะพวก
เออก็ได้ดีกว่าปรสิตแต่ก็ได้เวลเนี่ยแต่ว่ายน้อยมากเลย
แก นี่ไง
คุณช่วยเห็นหมูคุณช่วยฆ่าทิ้งหมดทุกตัวได้ไหม
ช่วยแท้ไม้อยู่ช่วยไม่อยากทำอะไรเลย
ก็เออแกไปเลย
ช่วยไม่ทำช่วยแท้ไม้
เฮ้ยซอมบี้วิ่งทาโตะซอมบี้เบียวมากเลย
ผู้ช่วยชอบแท้ไม้มากเลย
ซอมบี้ทิ้งทาโตะใช่ไหมเมื่อกี้เธอเห็นซอมบี้วิ่งทาโตะ
อ้ามยำอ้ำอ้ำอร่อย โอ๊ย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 ช่วยช่วยด้วยช่วยแท้ไม้อยู่ดีๆมันก็มีตัวอะไรไม่รู้มันตีตูดช่วยช่วย
อะไรวะน่ะ ผมเจอเอ่อหลุม
ช่วยด้วย
หลุม
ช่วยบ้าน
ครับจริงผมวิ่งทาโตะเหมือนกันนะแต่พอเราวิ่งในมาครับได้
ช่วยช่วยดิ
เดี๋ยว
ช่วยโดยปีศาจมันกำลังไล่ก้นช่วย ประมาณร้อยตัว
คุณมีดาบเพชรเป็นยี่สิบอันเดี๋ยวคุณไม่ใช้อ่ะ
ประมาณร้อยตัว
ร้อยตัวเลยอ่ะพี่ ผมจัดการไปยี่สิบล้านตัวผมยังไหวเลย
ผมไม่เหมือนที่สุดอ่ะ
แล้วแล้วแค่ยี่สิบตัวของคุณนี่
มันเพิ่มมา เอ้
มันมันจะก็สู้ได้ง่ายๆแล้ว
ย เอ้ยมันถือปืนเอเค
อะไรวะน่ะใครถือปืนดีเค
มันนั่นแหละ
โอ้โห เตรียมใจตายเลยเพื่อน
อ้าวมันเกตูดผม
เพราะคุณเนี่ยได้ตายไปแล้วไงล่ะ
น่ากลัว
คุณก็ช่วยกำจัดด้วยนะถ้า
นะ